อันนี้เป็น ห้องพัก ศรีวิวรีสอร์ทศรีวิไลวิวรีสอร์ท อาจจะทึมหน่อยนะ แต่ห้องโอเคนะ แสงอาจจะไม่ค่อยมี จะให้ดูบรรยากาศอันนี้ก็ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ปกติแอร์ ตู้เย็น แล้วก็ตู้เสื้อผ้า นี่เป็นห้องน้ำ ให้ดูพวกสิ่งอำนวยความสะดวก อันนี้ห้องพักราคาประหยัด ไม่ถึง500พาสำรวจ นี่ก็คร่าวๆที่พัก ถ้าใครงบน้อยก็ตรงนี้ได้เลย ศรีวิไลวิวรีสอร์ท จันทบุรี เบอร์โทร ห้องไม่มีระเบียงแต่มีระเบียงรวมอยู่ ก็ถ้าจะออกมาดูก็เอามาดูได้